สวัสดีจ้า มาค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเงินแม่ม่ายของประเทศอังกฤษนะคะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนนะคะ หลังจากที่ใครที่แต่งงานกับคนบริติชนะคะ หลังจากที่คู่สมรสเสียชีวิตหรือจากไป <laughs> ก็จะได้รับเงินบำนาญไปจนกว่าคุณจะแต่งงานใหม่ หรือจนกว่าคุณจะเสียชีวิตนะคะ คือได้รับไปตลอดเลย แต่เมื่อปีคศ 2017 นะคะ 2017 นี่เอง เขายกเลิกเงินบำนาญแม่ม่ายนะคะ แต่ว่าเป็นเงินบรรเทาความทุกข์โศกแทนนะคะ ก็จะได้รับเงินก้อนแรกประมาณ 2,500 ปอนด์ แล้วก็จะเพิ่มเป็น 3,500 ปอนด์ในกรณีที่มีบุตรด้วยกันนะคะ ก็เงื่อนไขในการให้เงินก้อนแรก ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ละคนได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีบุตรด้วยกันเนี่ยก็จะได้อยู่ที่เน็ตๆเลย 2,500 ปอนด์นะคะถามว่าเงินจำนวนนี้เราจะไปได้ที่ไหนนะคะ ก็จะไปติดต่อ Job Centre Plus นะคะ คือในแต่ละที่มันจะมีอยู่แล้ว แล้วก็จากนั้นคุณก็จะได้เงินทุกเดือนต่อไปอีก 18 เดือนนะคะ คนที่ไม่มีบุตรก็จะได้สูงสุดต่อเดือนประมาณ 100 ปอนด์นะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีบุตรด้วยกันก็จะได้สูงนะคะ ไปจนถึง 350 แต่ว่าใน 350 ปอนด์นี้ก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกคนนะคะ สวัสดิการอื่นๆเนี่ยป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าคนที่หลายคนนะคะ มักจะถามป้าแก้วว่าอยู่ที่เมืองไทยจะติดต่อได้ที่ไหนนะคะ เกี่ยวกับเงินแม่ม่ายก้อนนี้ คือหลังจาก 30 วันนะคะ คุณก็ถ้าคุณอยู่เมืองไทย คุณก็แปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยื่นเข้าไปนะคะที่เขาเรียกอะไรศูนย์สถานทูตนะคะ ลองไปติดต่อที่สถานทูตอังกฤษดู ว่าเขาจะให้เราทำแบบไหนอย่างไรในกรณีสามีเสียชีวิต คุณจะต้องเอาใบชันสูตรศพเอาใบมรณบัตรนะคะในเหตุการณ์ตายของสามีหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็เอาใบทะเบียนสมรสแปลไปด้วยนะคะ ไปยื่นที่สถานทูตนะคะ เงินก้อนแรกเนี่ยที่คุณจะได้เนี่ย คุณจะต้องยื่นหลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้วไม่เกิน 30 วันนะคะ ไม่งั้นเงินก้อนนี้คุณก็จะไม่ได้แล้วหรืออาจจะลดไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเงิน 18 เดือนเนี่ยคุณก็ยังคงได้รับอยู่ถึงแม้ว่ามันจะช้าไปหรืออะไรแต่คุณก็จะได้รับย้อนหลังยังไงก็ลองไปติดต่อดูนะคะ เห็นหลายๆคนถามป้าแก้วเข้ามาเนาะ อีกท่านหนึ่งนะคะ เธอบอกว่า เธอติดต่อ รับเงินบำนาญต่อจากสามีหลังจากที่สามีเสียชีวิตแล้ว เธอก็ได้เงินบรรเทาความทุกข์โศกนู่นนี่นั่นไปนะ แล้ว เงินบำนาญมันมีสองตัวนะคะของประเทศอังกฤษนี้มีบำนาญส่วนตัวกับบำนาญ จาก government บำนาญส่วนตัวก็คือจาก ที่คุณทำงานนะคะที่ทำงานมา หรือบางคนอาจจะทำประกันชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณก็จะได้ในส่วนนี้ คุณอาจจะรับเป็นเงินก้อน หรือจะรับเป็นรายเดือนต่อจากสามีก็ได้ แต่คงไม่ได้รับเงินเต็มจำนวนเหมือนที่สามีคุณได้รับนะคะ จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ นะคะแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ว่าคุณอยู่กินกันนานแค่ไหนหรืออะไรแบบไหนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ในกรณีนี้นะคะรับเงินบำนาญต่อจากสามี ส่วนของ ที่คุณจะได้รับคือบำนาญจาก บำนาญส่วนตัวที่ได้รับจากบริษัทหรือที่เขาทำงานนะคะแต่รัฐบาล เงินบำนาญจากรัฐบาลเนี่ย หรือ state pension คุณจะไม่ได้รับต่อจากสามีหรือจากใครเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนที่รับเงิน state pension หลังจากที่เสียชีวิตก็คือกลายเป็นเงินศูนย์ไปเลยนะคะ จะไม่มีใครได้รับสืบทอดตรงนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเคลียร์เนาะว่า พอสามีตายเราจะได้เงินอะไรไหม บางประเทศก็ยังคงได้รับเงินแม่ม่ายบำนาญแม่ม่ายทุกปีนะคะ เพื่อนร่วมงานของป้าแก้ว นะคะที่อยู่แผนกเครื่องสำอางเนี่ย ตอนนี้เธออายุ 60 แล้วสามีเธอตายไป 10 ปีที่แล้วนะคะ เธอก็ยังคงกินเงินแม่ม่ายอยู่ทุกเดือนนะคะ ตอนนี้ เงินแม่ม่ายทุกเดือน เธอก็ไม่อยากที่จะแต่งงานใหม่นะคะถามว่าเธอมีแฟนไหม เธอก็มีแฟนนะคะ แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสไงคะ เธอก็ยังคงกินเงินตัวนี้ได้อยู่เนาะ แล้วก็อีกหลาย ๆ คนอย่างญาติญาติของสามีป้าแก้วนี่ก็มีนะคะ แล้วก็จากเพื่อนของเพื่อนอีก เขาก็ได้รับเงินตัวนี้อยู่ หรือคนไทย หลายท่านนะคะ ที่สามีเสียก่อนปี 2017 เขาก็ยังคงได้รับเงินบำนาญ แม่ม่ายมาเรื่อยๆนะคะ คือใครที่ได้รับแล้วก่อนปี 2017 ก็ยังคงได้รับ ไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะแต่งงานใหม่หรือจนกว่าคุณจะเสียชีวิตนะคะคือตลอดชีพไปเลยแต่ถ้าใครที่สามีเสียชีวิตหลังจากปี 2017 ลงมาก็ จะไม่ได้เงินบำนาญตัวนี้จะไปได้เงินเป็นเงิน 2,500 3,500 แล้วก็ได้รับทุกเดือนอีก 18 เดือนแค่นั้นเองนะคะตอนนี้คือรัฐบาลอังกฤษเหมือนเขาจะถังแตกนะ ตัดอะไรได้เขาก็ตัดนะคะตัดความช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้นะคะคนพิการคน ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลตอนนี้เขาจะตัดออกหมดนะคะเขาจะสืบเขาจะ คือทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่อยากจ่ายเงินในส่วนนี้ออกไป จะว่าถังแตกก็ว่าได้นะขนาด เกษียณอายุก็ยังเพิ่ม ยืดระยะเวลา การเกษียณอายุออกไปอีกนะคะจาก 60 เป็น 65 65 ตอนนี้เป็น 67 ปีนะคะและมีแนวโน้มว่าในอนาคตจะเพิ่มเป็น 72 ปีก็มารอลุ้น <laughs> กันนะคะว่าจะอยู่ยังไงแบบไหนแต่ในเห็นเขาว่านะคะใน generation ของป้าแก้วเนี่ยจะเกษียณเมื่ออายุ 67 ปี ก็ดูลองดูนะคะสามีป้าแก้วเนี่ย เกษียณอายุเมื่อ 65 ปีอายุ 60 ตอนแกอายุ 65 พี่ชายแกก็เกษียณตอนอายุ 65 ปีส่วนน้องชายนะคะ คนเล็กเนี่ยที่โสดน่ะ จะเกษียณอายุเมื่อ 66 ปี <laughs> นะคะส่วนตัวป้าแก้วก็คงจะ 67 ปีนะคะคือถ้าสมมุติว่า 72 ปีก็คงจะตุยก่อนนะคะคงจะไม่มีโอกาสได้ใช้เงินเกษียณกับเขาแน่นอน <laughs> หลายคนก็คงจะสงสัยนะอ้าวแล้วเงินทำงานล่ะถ้าคุณเป็นอะไรก่อนแล้วเงินบำนาญล่ะจะทำยังไงที่คุณเสียเข้าทุกเดือนทุกเดือนในที่ทำงานของคุณ เงินบำนาญส่วนตัวเนี่ยสามีสามารถยื่นขอ นะคะยื่นคำร้องขอไปได้ก็จะได้เงินในส่วนนี้ออกมานะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะหรือสามีหรือคนเป็นเมียนะคะสามารถยื่นตัวนี้ได้นะคะ ยังไงก็ รอติดตามกันต่อไปเนาะ <laughs> ถ้าอายุ 72 ปีดิฉันไม่มีอายุยืนถึงขนาดนั้นนะคะนึกภาพไม่ออกตัวเองตอนอายุ 72 ปีนะคะถ้าสมมุติมีอายุถึง 72 ปี แล้วคิดสภาพดูนะคะแก่ขนาดนั้น ดิฉันจะ อยู่ใช้เงินเกษียณอายุไปได้อีกสักกี่ปีนะคะ <laughs> ไม่ได้คุ้มเลยกับการเสียภาษีกับการทำงานหนักแบบนี้เนาะแต่ยังไงก็ยังดีกว่าหลายๆที่นะคะที่ ไม่มีเงินเกษียณไม่มีเงินช่วยเหลืออะไรเลยนะ ถ้าคุณไม่ได้รับราชการเนาะคือเราไม่ได้ว่าประเทศไหนนะคะคือในแต่ละประเทศในทุกๆที่เขาก็จะมีระบบมีการบริหาร ของประเทศนั้นๆในการจัดการกับพลเมืองของเขาเนาะ เราไม่ก้าวก่ายเรื่องนี้เนาะ มีหน้าที่อะไรก็ทำไปไปละ